ประกันชีวิต ตายไม่จ่ายอยู่สามกรณี หนึ่ง เจตนาฆ่าตัวตายภายในหนึ่งปี ตัวนี้จะคืนเบี้ยประกันให้ทั้งหมด นับจากวันเริ่มสัญญา หรือวันต่ออายุกรมธรรม์ สอง ผู้รับประโยชน์เจตนาฆ่าเพื่อเอาเงินประกัน ตัวนี้จะคืนค่าไถ่ถอนกรมธรรม์ สาม ตายภายในสองปี เจตนาปกปิดโรค ปกปิดแถลงเท็จนะครับ ตัวนี้ก็จะคืนค่าไถ่ถอนกรมธรรม์ เจตนาฆ่าตัวตายภายในหนึ่งปี ผู้รับประโยชน์เจตนาฆ่าเพื่อเอาเงินประกัน ตัวนี้เป็นมาตรา แปดเก้าห้า ส่วนตายภายในสองปี ปกปิดแถลงเท็จ ตัวนี้มาตรา แปดหกห้า ประกันชีวิตน่ะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบสามัญหรืออุตสาหกรรม มีข้อยกเว้น สาม ข้อ ตามที่ผมกล่าวมานะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวประเภทกลุ่มนะครับ มีข้อยกเว้น สอง ข้อ ไม่มีกรณีที่ตัวมาตรา แปดหกห้า นะครับ ดังนั้น อย่าไปบอกผู้เอาประกันว่าตายจ่ายทุกกรณีนะ มันผิดกฎหมาย ข้อเสนอของท่านคือส่วนหนึ่งของกรมธรรม์ หากท่านพูดผิดบริษัทจะรับผิดชอบ และบริษัทจะมาไล่เบี้ยกับท่านคืน เพราะฉะนั้นประกันชีวิตมันไม่ได้ตายและจ่ายทุกกรณี เพิ่มเติมนิดนึง คำว่าค่าไถ่ถอนกรมธรรม์หมายถึงเบี้ยประกัน หักค่าใช้จ่ายเหลือเท่าไหร่จึงจะคืนนะครับ